เตรียมของการมีน้อง มีมีเด็กหลอดแก้ว ซึ่งการเป็นมะเร็งเต้านมอ่ะ มันจะเกี่ยวเนื่องกับฮอร์โมนเพศหญิง พวกเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนต่างๆ การที่เตรียมมีน้องอะค่ะ ก็คือต้องมีการให้ฮอร์โมนพวกนี้ด้วย แล้วถ้าเราไปเลือก choice ที่หนึ่ง สมมติถ้าเราเลือก choice ที่หนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีการทานยากดฮอร์โมนเหล่านี้ออกไป ซึ่งเป็นระยะเวลา ห้า ปี นับออกไป ห้า ปีตอนนั้นแพรสี่สิบสองละ แพรก็รู้สึกว่าถ้าแพรจะกลับเข้ากระบวนการที่มีน้องอีกอะมันก็จะนานเกินไป จากตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด แพรก็เลยมาชั่งใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะเลือกวิธีที่ผ่าออกไปทางเต้าเลยดีไหม แล้วพอแผลหายเราก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการมีน้องได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนั้น ซึ่งครอบครัวเนี่ยเขาก็มีการคุยกัน ก็มีการแบบเทียบเนาะเป็น list ว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละอันน่ะ อันไหนมันจะดีกว่ากัน พอมาเทียบ list แล้วอะเรามีข้อ concern ของการที่เราอยากจะมีน้อง เราก็เลยเลือกที่จะผ่าตัดออกไปทางเต้า ซึ่งหมายความว่าแพรไม่ได้บอกว่า choice ที่หนึ่งหรือ choice ที่สองดีกว่า ไม่ได้เป็นตัวตัดสิน แต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบแพรให้เลือกว่าข้อไหนจำเป็นกับเรามากที่สุดละกัน